ทำไมทองคำถึงเป็นสุดยอดสินทรัพย์ ในวันที่เงินเฟ้อพุ่ง หุ้นขึ้นขึ้นลงลง อะไรคือสินทรัพย์ที่มั่นคงที่สุด นี่คือ 3 เหตุผลที่ทำไมทองคำถึงเป็นสุดยอดสินทรัพย์ที่ทุกคนต้องมี ข้อที่ 1 คือเป็นเกราะป้องกันเงินเฟ้อ แล้วก็ป้องกันวิกฤต ทองคำมักจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นในช่วงที่รัฐบาลพิมพ์เงินเนาะสูงแล้วก็เกิดภาวะสงครามหรือว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับผมเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่กระดาษที่สามารถพิมพ์ได้เหมือนธนบัตร ดังนั้นมันจึงช่วยรักษาอำนาจในการซื้อของคุณได้ ข้อที่ 2 สินทรัพย์ที่ไร้สัญชาติ คือทองคำเป็นอะไรที่ทุกคนทั่วโลกยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีน อินเดียนะครับผมเนาะเป็นสินทรัพย์ที่เป็นกลาง ไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งนะครับผมเนาะไม่ขึ้นกับธนาคารด้วยนะครับผมเนาะนี่คือความมั่นคงที่แท้จริง 3. สภาพคล่องสูง สามารถขายทองคำได้เกือบทุกที่บนโลกนะครับ ถ้าคุณสามารถขนทองคำข้ามประเทศได้นะครับผมเนาะก็สามารถขายได้ เพราะว่ามันมีมูลค่ามากว่า 5,000 ปีแล้ว มันไม่มีสินทรัพย์อะไรในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากขนาดนี้เนาะก็อยากให้กระจายความเสี่ยงเริ่มที่จะศึกษาและลงทุนในทองคำไว้ในพอร์ตบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ